ในเช้าวันธรรมดาที่ดูปกติทั่วไป ในวันนี้ได้มีการแจ้งข่าวนักเรียนที่เสียชีวิตจากการจู่โจมของเมื่อคืน ซึ่งคนที่เสียชีวิตไปก็คือ roommate ที่อยู่ห้องเดียวกันกับนางเอก แต่ทำไมทุกคนยังดูปกติอยู่เลยล่ะ ก็แน่ล่ะ เพราะว่าที่นี่คือโรงเรียนที่จะคอยรับเด็กกำพร้าเข้ามาให้การศึกษา และสุดท้ายก็จะส่งออกไปรบในฐานะอาวุธสงครามเวทมนต์ของประเทศนี้ ในช่วงตอนเย็นตัวของเธอก็ต้องมาทำความสะอาดรวมถึงเก็บของใช้ของ roommate ของตัวเองที่เพิ่งเสียไป แน่ละถึงแม้มันจะเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อวานก็เพิ่งคุยกันอยู่เลยจู่ๆวันนี้จะไม่ได้เจอหน้ากันอีก ก็ต้องมีซึมเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากเก็บของเสร็จเรียบร้อย ตัวของเธอก็ออกมาหาอะไรกินอยู่นอกหอพัก ในตอนนั้นเองก็มีร่างร่างหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งสวม hood คลุมไว้เหมือนกับคนที่ถูกลือกันว่าเป็นอาวุธลับของโรงเรียนนี้ แต่เมื่อ hood นั้นถูกถอดออกร่างด้านในก็เป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ร่างเต็มไปด้วยเลือด ตัวของเธอได้มาขอข้าวปั้นจากนางเอกกิน ระหว่างที่นั่งกินด้วยกันอยู่นั้น พอตัวของนางเอกสังเกตดีๆ ตัวของเธอคนนั้นกลับไม่มีบาดแผล หรือนั่นคือเลือดศัตรู แต่ไม่นานนักอาจารย์ห้องพยาบาลก็มาอุ้มตัวของเด็กคนนั้นออกไป และในวันต่อมา อาจารย์ก็ได้พาเด็กใหม่มาแนะนำตัว ซึ่งคนที่มาก็คือเด็กคนเมื่อคืน และเธอมีชื่อว่ามิมิ เรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไง ทุกคนก็สามารถไปตามได้กับเพียงได้รักตราบสิ้นลมหายใจ ซึ่งตอนนี้ประกาศสร้างอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนกำหนดฉายก็ยังไม่เป็นที่แน่นอน แต่ถ้าใครอยากไปตามอ่านก่อน ลิขสิทธิ์มังงะในไทยเป็นของเซนชูนั่นนะครับ จากทั้งหมดผมก็เลยบอกว่า